สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ EP นี้ได้พระมาองค์เดียวนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น100 ปีนะครับ นี่นะ แต่นี้จะเป็นพิมพ์ เศียรรูปไข่นะฮะถือยังไม่จัดอยู่ในพิมพ์นิยมนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพระแท้เล่นหาได้นะครับ สมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับ รุ่น100 ปีนะครับ ปี15นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เศียรรูปไข่นะฮะ นี่นะ ดูเนื้อหากันนะครับ ก็จะมี จุดไข่ปลานะครับประจำรุ่นตรงนี้นะครับ ระหว่างชั้น ฐานชั้นที่1กับชั้นที่2นะครับ นี่นะ ในแม่พิมพ์นี้ก็จะมีตำหนินะฮะประจำรุ่นเขานะครับ นี่นะ ตรงระหว่างฐานชั้นที่1กับชั้นที่2เนี่ยจะมีเนื้อเกินอยู่นะตรงนี้นะ นี่นะตรงกลางๆที่ผมส่องให้ดูนะ แล้วก็ตรงเศียรนะเศียรเป็นรูปไข่นะครับ ก็จะมีจุด ระหว่างตรงคล้ายๆตรงคาง นะตรงนี้นะตรงหรือตรงแก้มเนี่ยนะจะมีจุดเป็นจุดไข่ปลานะ เป็นจุดเล็กๆนะจุดเนื้อเกินนะไม่ใช่ไข่ปลานะจุดเนื้อเกินนะตรงนี้ นี่นะตรงนี้ สองจุดนะคะคู่กันอยู่นะ ซ้ายกับขวานะครับ นี่นะมาชี้ดูนะ นี่นะจุดจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับนี่นะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับแล้วก็จุดเนื้อเกินตรงนี้นะนี่ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้ตมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ นี่ครับเห็นเนื้อเกินหมดนะครับคล้ายๆตรงขอบเศียรผ้านะครับเนี่ยด้านล่างนะ นี่นะตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับอันนี้นะฮะ นี่ครับจะมี คราบสีผึ้งยังติดอยู่นะครับ นี่ เอกลักษณ์การตัดนะครับ100 ปีนะจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆนะ นี่ ขออภัยด้วยนะ พอดีเล็บดำนะ นี่ ด้านหลังนะจะมีคราบสีผึ้งติดอยู่ตามร่องเนี่ยนะ ร่องเนี่ยนะจะเห็นมวลสารนะเม็ดดำเม็ดแดงนะ องค์นี้สวยสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมแต่ไม่มีกล่องนะครับนี่นะ จะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ นะการพิจารณานะครับพิมพ์เศียรรูปไข่นะนี่ แล้วก็สังเกตดีๆนะจะเห็นว่า นี่นะนี่ตามรูนะ แขนด้านซ้ายองค์พระนะครับหรือด้านขวามือเรานะครับจะใหญ่กว่า แขนด้านขวานะครับองค์ขององค์พระนะครับ นี่ สังเกตดีๆนะตรงนี้ด้านนี้จะใหญ่อวบใหญ่กว่านะครับ ด้านนี้จะเล็กนะฮะ แล้วก็จุดตำหนินะ นี่นะ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นอยู่เนี่ย แล้วก็มีจุดนะจุดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เนี่ย ต้องส่องดูดีๆนะครับว่าจุดเล็กมากเลยนะ แล้วก็จุดไข่ปลาประจำรุ่นนะครับนี่นะอยู่ตามระหว่างนะ ฐานชั้นที่1กับฐานชั้นที่2นะครับ นี่นะครับพิมพ์นี้หากมองเผินๆ พิมพ์จะคล้ายกับพิมพ์หลังเต่านะ นี่นะ ครับผม ให้ส่องให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับไข่ปลานะครับจะอยู่ระหว่างฐานท่านหนึ่งกับฐานท่านที่2นะครับนี่นะ แล้วก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับนี่นะ ระหว่างฐานท่านที่1กับฐานท่านที่2นะครับ แล้วก็จะมีจุดตรงนี้นะจุดเนื้อเกินตรงนี้นะ นี่นะนิดนึงนะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะฮะ ออกประมาณปี15นะครับ พิมพ์เศียรรูปไข่เนี่ย องค์นี้เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ อันนี้ถือว่าจัดเป็นไม่ได้จัดเป็นพิมพ์นิยมนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์แบบว่าลองๆนะ แต่พิมพ์นิยมที่เขาเล่นหาแบบจะมีเป็นพวกพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เศียรโตอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้จัดเป็นพิมพ์รองนะแต่เป็นพระพิธีเดียวกันนะครับนี่นะ 1,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ แต่ไม่มีกล่องนะครับตรงนี้นะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ